สวัสดีครับทุกคน มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันอีกรอบนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นาโคกนะครับมาสูบน้ำเข้าสระนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำในนานะครับเพื่อที่จะเกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้เป็นนาของคนอื่นนะครับไม่ใช่นาผม <laughs> ยังเขียวปีอยู่เลยนะครับ นาของผมจะเป็นฝั่งนี้นะครับ เอ่อตอนนี้ก็ เดินเครื่องแล้วนะครับ เดินเครื่องสูบน้ำแล้ว นะครับ อันนี้เป็นเป็นสาลูกฝั่งตะวันออกนะครับ ของนานะครับเป็นเป็นสาของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ อันนี้ครับ ปีที่แล้วนะครับเป็นของโครงการปีที่แล้วนะครับ ก็ ฝั่งนี้ทุกคนก็ เตรียม ปล่อยน้ำเพื่อที่จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผมเองผมก็ปล่อยน้ำแล้วเหมือนกันนะครับทีนี้มันจะมีอยู่ไห่หนึ่ง ไห่ทางทิศตะวันออก ก็คือไห่ตรงนั้นนะครับที่กำลังสูบเนี่ย พื้นที่เดิมนะครับเขา เอาดินไปทำถนนนะครับ แล้ว พื้นที่มันก็เลยต่ำกว่า ปกติที่ควรจะเป็นนะครับทีนี้พอมีน้ำนะครับแล้วเราจะคัดน้ำออกมันคัดน้ำออกไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าน้ำมันเป็นแอ่งกระทะนะครับเนื่องจากว่าสระมันเต็มเออมันมันต่ำไปนะครับพื้นที่สระมันต่ำไปมันถูกเอาหน้าดินนะครับขึ้นกวาดขึ้นมาทำถนนนะครับ ทีนี้วิธีแก้ก็คือ ต้องสูบน้ำออกนะครับไห่นี้ ตอนนี้คือผมยัง ยังไม่มีโอกาสที่จะ เอาดินมาถมเพื่อให้มันสูงขึ้นอีกสักอีกสักคืบหนึ่งนะครับอีกสัก ยี่สิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนนะครับ คือตรงนี้ก็ใช้ประมาณสักสิบคันรถนะครับไม่น่าจะเกิน มันก็คือไห่นี้ครับ ไห่นี้แต่ปลาเยอะมากเลยนะปลาเยอะจริงๆมันก็คือไห่นี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะประมาณสักสี่ชั่วโมงครับสูบสูบน้ำไห่นี้นะครับ แล้วพอสูบเสร็จแล้วก็อีกสักสองสามวันก็เริ่มเกี่ยวข้าวนะครับเพราะตอนนี้ข้าวล้มเยอะมากครับโดนลม ฝั่งนี้เป็นเป็นข้าวกขหกนะครับ มันก็เลยล้มนะครับเพราะต้นมันสูงนะครับแต่ฝั่งที่ผมทดลองยังไม่ล้มนะครับ ล้มอยู่แค่สองไห่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินเดินเครื่องแล้วนะครับเดินเครื่อง สูบน้ำปั๊มสี่นิ้วครับสบายใจครับปั๊มสี่นิ้ว ยังไงก็รอดนะครับ สูบน้ำเก็บไว้ในสระนี้นะครับแล้วก็ เก็บไว้ในยามที่จะทำนาในรอบต่อไปนะครับเพราะว่า เอ่อรอบต่อไปเนี่ยยังไม่มั่นใจนะครับว่าปีหน้าฝนจะดีเหมือนปีนี้ไหมนะครับถ้าฝนไม่ดีก็อย่างน้อยๆฝั่งนี้มีสระสองลูกนะครับทำทำข้าวได้แน่นอนนะครับ ปลูกข้าวได้แน่นอนนะครับ นั้นจะก่อนที่จะปลูกข้าวได้หรือไม่ได้นี่อย่างน้อยๆนี่เราต้อง เก็บน้ำไว้ก่อนนะครับให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับส่วนฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ผมไปสูบวันก่อนนะครับตอนนี้ก็ สูบหมดแล้วนะครับสูบใส่ใส่สระหมดแล้วนะครับถ้าเกิดสูบสูงกว่านั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ขอบสระมีปัญหานะครับก็เลยต้อง สูบไว้เต็มที่ก็ประมาณนั้นนะครับก็เต็มที่ของมันแล้วนะครับทีนี้ก็ทยอยสูบ สระฝั่งฝั่งนี้นะครับฝั่งตะวันออกอีกที่หนึ่ง นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับคือสาเหตุที่ผมสามารถปิดได้ก็เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นทางผ่านของน้ำนะครับจาก จากทุ่งอื่นนะครับ ผ่านทุ่งผมแล้วก็ลงไปที่ หนองอีแลนะครับ ทีนี้ ช่วงจังหวะนี้คือทุกคนก็ปล่อยน้ำหมดแล้วครับ ผมก็เลยตัดสินใจอุดสระนะครับอุดสระเพื่อที่จะสูบน้ำเข้าเข้าสระนะครับแล้วก็เอาน้ำออกจากไหนาที่กำลังจะเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ก็ ตรงนี้เป็นสระลูกเป็นสระแฝกนะครับ จะพามาให้ดูน้ำนะว่าสระแฝกตอนนี้น้ำก็เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วจะให้เต็มมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะ มันจะสูงนะครับ อันนี้ผมก็อุดแล้วนะครับเนี่ยครับอุดตรงนี้นะครับ อุดตรงนี้ นะครับก็ เอ่อ ถ้าอุดมากไป ไหนาด้านบนนะครับ จะไอ้นี่ไม่ได้นะครับจะระบายน้ำไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องอุดได้แค่นี้นะครับ ก็มี มีปลาด้วยนะครับ <laughs> มีปลาครับได้ยินเสียงปลา ครับ อืม ผมก็มา กดดินนะครับ กดดินให้ลงไปอีกหน่อยนะครับเพราะว่า เอ่อน้ำมันซึมนะครับ คือข้อเสียของ ข้อเสียของกระสอบ น้ำตาลนะครับกระสอบที่อัดนี่คือ อัดได้ประมาณสักปีสองปีมันก็ มันก็ไอ้นี่แล้วครับมันหมดสภาพนะครับ พอหมดสภาพแล้วก็ต้องเปลี่ยนกระสอบใหม่นะครับ ทีนี้ ก็ต้องคอยมาเช็คอย่างนี้ครับเพราะว่า กระสอบลูกนี้มันอัดมาประมาณสองปีแล้วนะครับ โอ้ย เจอดอกแฝก <laughs> นะครับก็เลย ต้องคอยเช็คนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อย เดินรถมา ฝั่งตรงข้ามนะฝั่งนู้นนะ ประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับ มาตรงนี้แล้วก็ รื้อของมาทั้งหมดนะครับ แบกของรื้อของมาทั้งหมดเพื่อที่จะมา ติดตั้งฝั่งนี้นะครับ มันก็เลย เหนื่อยครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว สบายใจแล้วครับทีนี้ก็ กลับไปดูงัวครับ กลับไปดูงัวแล้วก็เดี๋ยว มาอีกสักสองชั่วโมง ค่อยมาดูนะครับว่า น้ำมัน แห้งไหมนะครับ ถ้าน้ำไม่แห้งก็ ใส่น้ำมันสูบต่อนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็ ถอนครับ ถอน ถอนกำลัง <laughs> กลับบ้าน <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวทีเดียวนะครับ โอเคครับ ฝั่งนี้ผมยังไม่อุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันระดับน้ำมันสูงกว่าในสระอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยยังไม่อุด ครับ โอเคครับนั้น เข้ามาทักทายเพียงแค่นี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มจะไม่ว่างแล้วนะครับ เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ แล้วเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อย ให้พามาให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอลากัน ด้วยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอ ลา เพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้ป่าโดดดีมากเลย งั้นผมขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ